What? อ้าวขึ้นมาขึ้นมา นี่มันน้ำทะเลหรือน้ำอะไรวะเนี่ยดำปีเลย ว้าว หาอะไรหาอะไร มีอะไรมีอะไรให้หาปูเหรอไหนอยู่ในนี่เหรอปูอ่ะปูอยู่นี่เหรอ ไหนปูอ่ะ เฮ้ยบิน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 มาบินมา
หอยตัวใหญ่
หอยอะไร
ไม่รู้
ไหน
เนี่ยครับ
หอยอะไรวะเนี่ย
หอยตัวใหญ่ๆเลยแล้วมันก็ได้นี่ด้วย
เออ หอยอะไร
หอยอะไรไม่รู้ครับ
อ้าว
หอยแมงภู่
หาอะไรหาอะไร หาอะไร หาอะไรหาอะไรหาอะไรพัดหาอะไร หาปู เจอไหมปูอ่ะ
ไม่รู้
ไหนไหน
ไปล้าง
มันเจออะไร มันมีอะไร นี่เหรอ อ๋อลงบินลงบิน
ป๊าได้ตัวนึง ตัวใหญ่ด้วยครับ ป๊าได้ตัวใหญ่ด้วย
โอ้เด็กดูเครื่องบิน โอ้บินบิน ว้าวไหมว้าวไหมว้าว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  นู่นไปนู่นแล้ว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  ไหนไหนอยู่ไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นู่นแล้ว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  โอ้ สูงไหมสูงไหม ไปสูงไหมไปสูงไหม ไปหาหอยไปหาหอยพี่พัดเขาหาหอยอยู่ ไหนพี่พัดหาหอยจากตรงไหน ตรงไหนที่ว่าได้หอยอ่ะ ไหนได้หอยอะไร
เอาดูดิ
หอยอะไรหอยอะไรอ่ะ
มาได้สองตัว
หอยอะไรวะ ได้หอยอะหอย
เขาจะไม่เป็นชุดอะไรเร็วดิ
ไหนได้อะไรบ้างไหน
มันได้สามตัวแล้ว
แล้วนี่อันนี้อะไรนี่อะไรเดี๋ยวก่อนสิมาดูก่อนสิ อันนี้อะไร
อันนี้หอย
อ่ะบอกสิ หอยอะไร
ที่ไว้แทงคน
ไม่เอามาให้ป๊าถ่ายก่อนหอยอะไร
หอยที่เขาได้
หอยอะไร หอยหรือปู หอยแล้วมันจะมีปูอะไรเข้าไปอยู่ในเปลือกหอย
ปูพูดสวย
รู้เสฉวน
เขาจะมา
อ่ะเก็บไว้เก็บไว้ ไหนได้ไหมหอยอ่ะไหน ไหนหอยอ่ะงมหอยงมหอยไหนหอย ไหนไหน เฮ้ยไปขโมยของพี่เขาแน่ๆเลยว่ะ อ้าวตายแล้วหอยหอยเอาหอยเอากดปลาดิหอยอ่ะ นี่อะไรนี่อะไร ได้อะไร
ตัวอะไร
หอยกาบ มันติดกัน
และนี่ตัวอะไรมันติดกระโปรง
ติดกัน
โอเคปล่อยไปเถอะนะเรา
เออ
แต่เดี๋ยวเกิดนะ
ปลาระวังด้วยโดนหัวคนอื่นเขา ไหนพาได้ไหมพาได้หอยไหม ไหน ไหนหอยอันนี้หอยอะไรสีม่วงๆเนี่ย หอยหรือหินเนี่ย
หอย
หอยเหรอมันหอยอะไรคะ มันทำอะไรตัวเองอีกหอยอะไรวะเนี่ยทำอะไรตัวเองเลย จะระเบิดไหมคะ อันนี้คือท่าอะไรเนี่ยท่างมหอยเหรอครับ นี่ท่างมหอยเหรอ นี่คือท่างมหอยเหรอ อ๋อ เด็ก เด็กบ้านนอกงมหอย โอ้ยน้ำทะเลขึ้นน้ำทะเลขึ้นน้ำทะเลขึ้น น้ำทะเลขึ้นแล้ว โอ้ทำไมมันขึ้นพรวดเลย โอ้น้ำทะเลมันตีกัน นี่ ขึ้นมาแล้วมันก็ตีกัน นี่น้ำทะเลซัดมา นี่ซัดเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว โอ้ซัดเข้ามาแล้วซัดเข้ามาซัดเข้ามาแล้วมันก็จะสะท้อนออกไปข้างนอก ซัดเข้ามาเก็บไว้เก็บไว้ แล้วคลื่นมันก็จะสะท้อนออกมา ปุ๊บปุ๊บมันสะสมไว้สะสมไว้แล้วมันก็จะระเบิดออกมาไหลกลับมาแล้วแล้วมันก็จะเป็นคลื่นตีกันตีกันตึม ตึมเห็นไหม เออ ทะเลอะไรวะเนี่ย สูงกว่าตะตุ่มหน่อยนึง โอ้ยน้องพาวจะจมไหมคะเนี่ย จะจมไหมคะเนี่ย เอาเหรอวันเล็กตื้นจะนิดเดียวใช่ไหมแล้วน้องจะจมไหมพอดอ่ะ พอดจะจมไหม เอ้า จะจมน้ำไหมเนี่ยอ้วนอ่ะ อ้วนจะจมน้ำไหมครับ หาอะไร หาอะไรหาอะไร หาอะไร หาปูไหนปูเจอปูไหม ไหนปู ไหนอยู่ไหนปูอ่ะ ไหนปูอยู่ไหนวะเห็นมีแต่หอยหลอกพ่อมันอีกแล้ว วิ่ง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 ล้มมาเนี่ยขายังสั้นอยู่โอ้ยน้ำทะเลซัดตูดแล้วตูดเปียกเลย ไปไหน จะให้แม่ดูเหรอไปเดินไปเดินไปทางนี้นี่เดินแอบไปไปค่ะ คนเต็ม จะเอาไปอวดแม่ เอาหอยไปอวดแม่ ไหนให้แม่ดูดิ แม่แกมเบียร์ได้ไหมเนี่ย
เอาไปเลยจ้ะ
โอ้ ให้แม่
เอาไปดองให้พ่อสองพ่อ
ดองเกลือค่ะไม่ให้ยายก็ได้ค่ะ ไม่ให้ยายดองเกลือนะคะดองเกลือ โอ้โหมีหอยแมงภู่ด้วยเป็นไงล่ะ รักแม่แหละดูออก เฮ้ยอย่าปฏิเสธลูกสิ นี่ให้มาเล่นน้ำทะเลเนี่ยโอ้โห คราวหน้าได้มาสองคนกับพ่อจุ๋มแล้ว หาอะไรอ่ะ หาอะไร อะไร หอยอะไร อันนี้พัดต้องขุดเหรอ เดี๋ยวถุงมาใส่ดีกว่ามั้ง
ยัง
นี่ไงตัวนึงเนี่ยอ้าวมีแต่เปลือกเว้ย เฮ้ยทำไมเอาปลาได้เปลือกวะ ไม่ได้ตัวใหญ่นะดูตัวใหญ่เนี่ยโอ้อันนี้มันกินได้นี่หว่าตายหรือเปล่าเนี่ย มันไม่น่าตายแล้ว โอ้ ขุดใหญ่เลย
มาเก่งรถหัวหน่อยไป
เจอเหรอ เก่งไปไหนคนเนี้ย ฮะ เก่งไปไหนเก่งอ่ะ เก่งไปไหนครับ โอ้ย เดี๋ยวซิ่งซิ่งอ้วนซิ่งวิ่ง ไม่เห็นเลยวิ่ง เล่นเลยไหม เล่นเลยไหม โอ้โห รอก่อนเดินให้ไม่ตรงเลย นี่ก็ได้คนกลับแล้วเนี่ย ไหนเดินหาอะไรเดินหาอะไรกางเกงก็หายเดินยังไงเนี่ย วิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลย น้ำมันไม่เยอะ โอ้ ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ ขึ้นมาขึ้นมา กลัวไหมเนี่ย กลัวไหมกลัวไหม กลัวไหม ไม่กลัววิ่งใส่เลย โอ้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 นี่ โอ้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 ขึ้นซัดขึ้นซัดมาแล้วมาแล้วเอา มามามาเดินเดินมา โอ้เดินมาเดินมาหาพี่หายพัดหาย หายพัดหายพัดนู่นนู่นหายพัดนู่น ไปหายพัดหายพัดเขาจับหอยกันนะเห็นไหมดูดิ ได้หอยกี่ตัวแล้วดิ นี่หรือเปล่านี่ป่ะใช่ไหม
หิน
อ้าวเห็นเหรอโอ้ยรู้ได้ไงว่าต้องขุดตรงเนี้ย
ว่ารู้พัดรู้เรื่องทุกอย่าง
โอ้โหเก่งแท้ เดาหรือเปล่า
ไม่ได้เดา
เอา พัดช่วยพัดขุดดิพัดงมแล้วงมแล้วงมแล้ว
ก็จะมี
งมแล้ว
เด็ก
โอ้ หาใหญ่หาใหญ่เลยหาใหญ่นี่ก็หาใหญ่เลย <coughs> ไหนได้ไหมได้หอยไหม ได้หอยไหม ไม่มี ว้าย อ้าววิธีการขุดไปขุดลากยาว เจอไหมเจอไหม ไม่เจอ ไม่เจอนักล่าหอย ถ้าเจอแล้วจะเป็นยังไงพัดมันจะสะดุดไหม ใช่ไหม โอ้ยน้องพาวเจอไหมเจอหอยไหมคะ เจอไหมอ่ะขุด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  เจอไหมเจอไหม โอ้ขุดใหญ่เลยขุดใหญ่เลย ถ้าเจอหอยแล้วจะเป็นยังไงคะ มันจะจับครับมันจะจับรู้ไหมว่าเป็นหอย
มันก็จะ
มันจะดิ้นไหม มันจะดิ้นไหมไม่ดิ้นหรอคะ
ที่ทะเลมันมีปิงด้วย
เหรอเขาเรียกปิงอะไร
ปิงทะเล
ปิงทะเล อ๋อแล้วถ้าเกิดว่ามันอยู่ในบ่อแถวบ้านเราล่ะคะเขาเรียกปิงอะไรคะ
ปิง สระค่ะ
ปิงสระอ๋ออยู่ในบ่อสระปิงบ่อเออมีเหตุผล นี่ก็หาหอยแล้วเนี่ยโอ้โหหาอีกแล้ว เจอไหมหอยอ่ะเจอไหมอ่ะ ไหนอ่ะหอยอ่ะไหนหอยอ่ะไม่เห็น ไม่พี่พัดขุดตรงนี้ไม่ไปขุดตรงนั้นอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ นู่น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  ใช่ไหม เอ้ยอ้าว เปลือกมันเหรอ อ๋อมันตายใช่ไหมโอ้ไปแกล้งเขาเหรอพี่เขาตีเอาหรอก หลบเลยขอโทษครับด้วย ขอโทษครับหมดเลย ดวงอาทิตย์ดวงที่สองขึ้นแล้ว ไม่มีดวงอาทิตย์เลยมืดตึ๊บเลย เอา ยังอยู่นี่หว่านึกว่าไปแล้ว ทำอะไรเนี่ย
เขาสร้างเองไงครับป๊าป๊า
เหรอทำภูเขาเหรอ หาอะไรครับเนี่ย เหรอครับ พอด ครับ ไป กลับบ้านเถอะไป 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 กลับบ้านเถอะ โนเลยเหรอ หนาวหนาวไม่หนาวยังหนาวยัง หนาวยัง เอากลับบ้านเถอะ โน กลับบ้านเถอะ พัด ไปกลับบ้านเถอะ
ไม่เอา
อ้าวทำไมอ่ะ
ถ้าเจอขุดหลุมมันยังไม่ได้ขุดเลย
ครับคะ ไปกลับบ้านเถอะ เอาเร็ว หนาวไหมไปกลับบ้านเถอะไป กลับไหม ไม่กลับเหรอไม่หนาวเหรอ เอาแล้วไปเหยียบพี่พัดทำไมพี่พัดจะปวดเอาเนี่ย ตายแล้วจ่อยเหยียบเละเลย กลับแล้วมา ไม่กลับเหรอไม่บาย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 นี่ของพี่เขาหลุมนี้ไปเนี่ยพี่พัดขุดหลุมให้น้องหน่อยระวังเข้าตาน้องนะ พี่พัด ตอนที่มาตอนแรกๆอะน้ำมันเยอะใช่ไหม แล้วตอนนี้น้ำหายไปไหนอะ อ้าว
น้ำลง
เหรอน้ำลงเหรอ อะไร มะพร้าว
หอย
ไม่เอาหรอกเน่า ไปกลับบ้านเถอะ เอา ดึกแล้วไป มืดแล้ว เห็นดวงอาทิตย์ไหม
อ๋อเดี๋ยวใครมา
วางคืนเลยพอดวางคืนเลยไม่ให้ของเราวางคืนเลย วางคืนเลย คอยเน่าคืนพายุเตียวแล้วเนี่ย